อยู่ละ
ตั้งแต่มีอีเวนต์ปฏิบัติการด่วนนอตริกเข้ามาเนี่ยนะคะต้องยอมรับเลยว่าราคากระสุนและก็ราคาเซต5เนี่ยตกลงเป็นอย่างมากนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เสียใจนะคะเราเป็นหนึ่งคนที่ดีใจมากๆเพราะว่าเราเนี่ยเล่นเซตพวกนี้
ไฟตก ข้างหน้าใครอ่ะ
เยอะอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะคะก็คือชอบเล่นพวกเซตเกาะ5กระสุนเจาะ4 เจาะ 5ส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นเจาะ5แล้วแหละนะคะเจาะ4ก็เดี๋ยวนี้ยิงใครไม่ตายแล้วแล้วก็เป็นข้อดีก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะ
มาไฟตก ตกไฟตก
โอ้ย
ในแมปช่องเขาเนี่ยเซต
โอ้บอทเต็มเลย
คนที่เอาลงมาเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรเลยเจอเซตแบบเซต5เยอะมากแล้วก็กระสุนเจาะ4เจาะ5เยอะมากเพราะว่า1ด้วยราคาที่มันถูกคนมันเลยกล้าเล่นนะคะก็คือคนเขากล้าเล่นมากขึ้นนั่นแหละเนาะแล้วก็คลิปนี้นะคะก็จะเป็นไฮไลท์เกี่ยวกับ
ข้างหน้าตามบ้านเลย
เราเล่นกระสุน A1 เป็นหลักนะแต่ว่าปืนเนี่ยเราจะสลับเล่นเพื่อไม่ให้ทุกคนเบื่อกันจนเกินไปนะคะแล้วก็เกมนี้นะคะน้องเนี่ยก็ได้มอบปืน F 2000 มาให้เราซึ่งน้องก็ไปดูคลิปเรานั่นแหละนะคะแล้วก็แบบเห็นว่าเราเล่นโหดไงก็เลยแบบ ให้เราเล่นปืน F 2000 ไงนะทุกคนอย่างว่านะคนมันเก่งหยอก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 นะคะก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าวันนี้คลิปวิดีโอจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout อยู่เราขอแนะนำร้าน applemint รับเติมเกมเป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะลดสูงสุดถึง 30% ปลอดภัยเพราะใช้แค่เพียงเลข UID เท่านั้นนะคะนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนเพื่อนๆหากคนไหนสนใจนะคะสามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage applemint รับเติมเกมหรือแอด Line ไปที่ @applemint มีแอดด้วยนะคะเดี๋ยวจะหาไม่เจออย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ
แหละ
เกมนี้เนี่ยนะคะเราเกิดในจุดที่เราไม่ชอบมากๆเลยนั่นก็คือตรงจุดเกิดแนว
ได้ไม่เอาเก็บแต่คนเดียวนะ
ของดี
หน้าตรงนี้นะคะ
เอ้ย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 มันยิงมาพี่
ซึ่งมันเป็นจุดเกิดที่เล่นยากมากต้องเดินตีแล้วก็เดาว่า
คันเรือคันเรือคันเรือ โอ้เกือบตาย
ศัตรูเนี่ยจะเกิดตรงไหนระหว่างค่ายยุทธภัณฑ์กับตรงสถานีเรดาร์นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะ
คันเรือคันเรือเลย
จริงถามตัวก็ได้มันได้สี่
คะเขาเกิดตรงสถานีเรดาร์แล้วเขาก็วิ่งยาวไปตรงเขา
กี่ตี้ว่าเอากูไม่ลงเลยวะน่ะ
ตรง
ถ้าไม่ลุม
เขาที่เป็นเขาอยู่บนท่าเรือนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราเนี่ยจะ
อันนี้บอท ท่าเรือเลยเหรอ
ไม่รู้ดิพี่มันยิงมาจาก
ปิดตี้นี้ได้หรือเปล่า
ด้านบนเปล่า
ผมเห็นทางมันยิงมาจากทางนั้นอ่ะ
โอเค เห็นละแป๊บนึงเขาเดี๋ยวพี่มาร์คให้ เขานี้เลย
ลาบ
เขานี้เลย
โอ้ ตกใจ
สงสัยผมต้องโชว์ความบ้าแล้ว
พี่ถามจริงยิงไปครึ่งนึงแล้วเคลียร์บอทให้หน่อย
มีใครนำไหม ไม่มีใครนำเดี๋ยวผมนำเองนั่นนะ
เดี๋ยว reload ก่อน
เห็นแล้ว
เห็นปะ
พี่เสิร์ชไหม พี่เสิร์ชปะ
เสียงเหมือน Desert พี่
หึ
บอท
เอ้ยบอทยิง
พี่มันวิ่งลงแล้วพี่มันลงมาแล้วพี่มันลงเขาแล้วพี่ มันมาทางเนี้ยเห็นเมื่อกี้
ผมไม่หัวมันแล้วยิงไปแล้วก็สุนมันย้อยอ่ะ คือมันก็โอ้โหเกินระยะพี่ว่ะ ปกตินะกูสี่
ตายหนึ่ง ตรงเขามาที่พี่มาร์กแหละเหลืออีกหนึ่ง
ไม่มีตัวหนึ่งลงมาเขาแล้วพี่
เหลืออีกตัวหนึ่งไม่ยังอยู่ที่เขาเลย ตรงนี้
เมื่อกี้เพิ่งเห็นโดดออกมา
ข้างล่างข้างล่าง
เรื่องโดดออกมาแล้วเมื่อกี้ เห็นแป๊บเดียวแต่ยิงไม่ทัน
กูก็ยิงไม่ทันกูลังเลอยู่ว่าจะยิงไม่ยิง
ตรงไหน
ชาร์จให้ชาร์จให้
มา
เดี๋ยวเจอกู อย่าให้เห็นกู
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งข้างล่าง
ได้ยินเสียงแล้วข้างบนข้างบนก็มี ไม่ตายเลยตายเลยหนึ่ง
อีตัวอยู่ไหน
มันมีสอง อยู่ข้างหลัง น่าจะเนิน ผมว่ามันน่าอยู่ตรงชายหาดพี่ ไงนั่นไง
มันยังไม่ตายก่อน ก่อนมันยังไม่ตายก่อน
ก็ ไม่เนินบนตายแล้วเนินบนตายแล้วหนึ่งเหลือหนึ่ง
ไม่มันยิงกูมันยิงกูมันยิงกู
มันมีสองข้างบนอ่ะมันมีสามเลยพี่เขายิงไปหนึ่งกูยิงไปหนึ่งเหลือหนึ่งมันมีสองเสียง
อืมเอา
มันยิงไปเมื่อกี้แต่หน้ายิงเข้าก่อกู
ชาร์จไม่ได้ไอ้เหี้ยตัวบนโป๊กอยู่ไอ้เหี้ย
เองต้องมีคนเล่นตัวบนให้พี่อะ
ตูนจัดการเพื่อน
แต่บ้าเบอร์ แต่บ้าเบอร์สองจะเล่นให้
ผมช้าแต่ผมไม่ว่ามันวิ่งลงไปข้างหลังมึงวิ่งลงมาข้างหน้า มึงไม่มองไงลงฝั่งไหน
ไม่พี่ถ้าเกิดเราไปชาร์จมันแล้วก็โดนตัวบนยิงได้
โอ้ยตัวบนติ๋มจัดเลย
ติ๋มไอ้เหี้ยติ๋มแต่มันยิงมึงได้แต่มันยิงมึงได้เลยเว้ย
ไม่ไม่ไม่คนละตัวคนละตัว
กูโดนหลังยิง เสียงช่างแม็กเหรอได้ยินเสียงอยู่อ่ะ
กดชักแม็กก็เล่นไอ้เหี้ย
โอ้ไม่นะ อย่างนี้น่าจะ
อู้
เห็นละวิ่งลงข่าวมาแล้ววิ่งลงข่าวมาแล้ว
นี่ไง หน้าเราหน้าเราหน้าเรา
ข้างหน้าหิน
พี่มีอีกตัวหนึ่งวิ่งลงข่าวมาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ เออพี่เอาหน้าก่อน
มันนอนอยู่พี่มันนอนอยู่
ไหนวะ
สองตัว หลังนี่ ตรงซ้าย
พี่จะตาย
ตรงซ้าย
ได้แน่หน่อย
ไอ้ตูนยิง
แทบจะไปนอนเล่นกับเขาเลยนะคะเมื่อกี้ไม่เห็นจริงๆนะคะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยเจ็บมากๆนะคะสำหรับช็อตนี้แต่ว่าเราเนี่ยต้องตัดสินใจที่จะกล้าเล่นเพราะว่าศัตรูเนี่ยเขา
ไอ้ปื้มยิง
ตูน
ไม่น่าจะรอให้เรา reset ได้นะคะเราก็
ลองเหนือ
กูไม่เห็นตอนนั้น
เลยตัดสินใจวิ่งเล่นไปเลยแล้วกัน
อ่ะ
ตาย
สวย
สวย
ฝากเก็บปืนด้วยตูน ปืนกับแม็กพอ
เล่นกูซะเจ็บเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ โอ้ย
ห้วย
หักสามอ่ะ
หัวบานด้วย
อืมลูดขาแหม
วิ่งแล้วไว้ตัวเนี้ย
สมเพราะว่า
เนี้ย
อย่า
หนี
โอ
หาเล่นเด้อ้ลูดขานี่ ไผเล่นตีหัวแตกเดี๋ยวบัดนี้
โอ้ย
โอ้พี่
เบอร์เบอร์
เกาะแม่งเด้ง
ฮะ คืออะไรวะ
มันยิงมาหลายเม็ดนะเกาะแม่งกระสุนเด้ง
อืมอร่อยอร่อย
<laughs> ใช้กระสุนยางปะน่ะ
อร่อย
ไอ้เหี้ยเก่าเขาไม่ติดเรื่องคนตายเนี่ย เขาไม่ติดด้วย
ฝากเก็บเออาร์ด้วยเพื่อน
มันใส่เกาะอะไรมา
อืม แล้วพี่จะพูดแล้วพี่จะพูดย้ำทำไม
สี่ ผมยิงจะเละเป็นขี้แล้วพี่
ยิงไปเลยเป็นขี้ได้ไงวะล่ะ เองเอาไปเลยก็ได้ตัวนั้นอะ
ก็พี่ก็ยิงไงผมไปเที่ยวเลยเที่ยวเลยเกาะจาก50ไปเลย12อะ แต่เจสถูไม่รู้อะไรแต่ท้ายมันแพงนะท้ายหนึ่ง
อุ๊ยเออาร์เหมือนกันเลยโอ้ยน่าจะยิง
เออ
8,000นะ
โอ้พี่หนักแล้วอ่ะพี่
ถูกไหมวะ
ฝากเก็บแม็กด้วยนะไอ้ตูน
80พี่กระเป๋าใหญ่
เออเจ็บแล้ว หนักแล้วอะตอนนี้คือหนักแล้ว
ไม่เห็นจริง
อืม
ผมบอกแล้ว
จ้า
ผมบอกแล้วมันอยู่ในจริง
ไม่พี่ ดูทั้งสภาพก่อนทั้งสภาพบวกดิ
โอ้
พี่
เฮ้ยเอาได้อยู่หูฟังมันได้อยู่
ถ้าแบบนั้น มันจะหนักเท่าไอ้คอนเทนเนอร์พี่ไหมอะ
สภาพแม่งยิงเป็นขี้อ่ะขี้กับขี้อะขี้เรียกพี่อ่ะ80พี่กระสุนอ่ะ
อืมอืมอืมอร่อยอร่อยเลยนี่ MPX หนึ่งกระบอกกลับบ้านนี่
ทำอะไร
คือมีคนอร่อย
เป็นค่าจ่ายทางแบบของกูกลับ
อืมใช้ได้อยู่
เรามาใช้สักหนึ่งลูกนะพี่
มันเพิ่มมันหายไป15 โล
น้ำหนักมึงน้อยกว่ากูนี่
ไม่มันคือถังแก๊สที่จริงใจ
บูลลี่เหรอ กูเรียกมึงไวโซแซด พี่โซแซดนะพี่
ที่อะไรผมไม่รู้
ไม่รู้เหี้ยอะไร โซแซดแล้วก็โปรไฟล์เป็นยอเทนดีไอ้เหี้ย
ไม่มันไม่ได้อยู่เสาแดงมันอยู่เสานี้
แถวๆนั้นแหละไอ้เหี้ยกูพูดเล่นนะน่ะไอ้เหี้ยคิดว่าไม่มีไอ้สัตว์
ผมวิ่งมาตรงกระดาษแล้วนะพี่
พี่ก็อยู่กะลาดนี่
พี่ไม่ได้อยู่ หน้าผม
เออพี่ใส่แม็กก่อน
เอฟข้างนอก วิ่งออกละ
อะไร
วิ่งห้อง
อะไรคือประหลาด
ทางยาวเหรอ
วิ่งห้องกลางห้องกลางห้องน็อก ชั้นล่างหนึ่ง ชั้นล่างวิ่งมาเปิดห้อง ชั้นหนึ่งกูมึง พี่ผมยัดนะพี่ผมยัดนะ
ไหน
ห้องหนึ่งห้องหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง พี่ผมเปิดประตูพี่
ไม่ได้ยินเสียงข้างบน
ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีห้องหนึ่งชาร์จไหมชาร์จบอมผมไหม
น็อกน็อก
สวย ตายข้างบนอะ
ข้างล่างนี่ในห้องพร้อมไหมพร้อมไหม
มา
ข้างล่างมันน็อกแล้วในห้องน็อกแล้ว
อ้าว
ในห้องมันน็อกแล้ว
จ้า
ข่าวไหมเนี่ย
เซฟไม่ได้เปิดด้วย
ได้แหละ
ไม่รู้คนมา
ให้มันเสียดายดิ ไอ้คน มันย่องเหรอ
ก็ตรงกระลาด
การหา
ไป
ไม่ไป
เออา
กลัวเหมือน
ตืดตืดตืดตื
เจ๊
เจนี่โมในสัตว์
โม้ทำไมเนี่ย
เฮ้ย
ข้างหน้า เอ็งอยู่ล่างแล้วเหรอ
ใช่ผมอยู่ล่าง
โอ้ยขาหัก
ยิงโดนยิงเหรอ
พี่โดดลงมา
กระโดดลงไป
พี่มาแล้ว
ไอ้สัตว์
เอาไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่ถามกัน
เอาละ ทั้งหมดเนี้ยกลิ่นมาละ กลิ่นมันมาละ
นี่ไงมันยิงป่ะน่ะ
น็อกน็อกน็อก ตายตายหนึ่ง ใส่แม็กแป๊บนึงนะ
มีเสียงข้างนอกด้วยว่ะ
เอามีเหรอ
เหลือนะเหลือนะเหลือนะระวังนะ
เก็บเลย
แล้วตอนนี้กูนั่งอยู่กับใครเนี่ยกูยืนอยู่กับใครวะ
อยู่กับพี่มึง
ไหนวะ กูไม่เคยมีรุ่นเพื่อนเลยนะ
บอกอยู่กับพี่มึง
เออ
โอ้โหมันไม่ดีได้ไงวะ
มึงยิงอยู่ป้า
เอาคนตาดูของเราเหรอ
อ่า
โอ้ยตายแล้ว airdrop ตรงนี้ด้วยวะ
ขึ้นค่ายไปเร็วตอนหน้าต่อตาเลยสุดระยะ
มีค่ายเหรอ
ซึ่งไม่กลัวอะไร
ไอ้ห่าแล้วมีคนเบรกไง จังหวะเมื่อตะกี้เนี่ย
ซึ่งไม่กลัวอะไร
มันมีคนเบรก
ซึ่งไม่โคตรใจ
ค่ายไหนค่ายอาวีหรือค่ายยุทธภัณฑ์
ยุทธภัณฑ์ ศพตองเต็มเลยดูดิ เฮ้ย
พี่จะไม่รัด ยิงให้ตาย
ไม่ตาย A1 เก๊ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ว่าพี่จะไม่รัดเอง
ตรงไหนตรงไหน
300ครับ
ค่ายยุทธภัณฑ์ ถามจริง A1 เก๊โดนทุกเม็ดอะทุกเม็ดแบบทุกเม็ดอะพี่เห็นเลยปะ
เห็น
เลือดกระสูดอะ
เจ็บอยู่นะวิ่งเข้าซอกไปแล้ว
เขาทิ้งกูไว้คนเดียวเหรอวะ
ก็ไม่รู้ของอ่ะ
อุ้ยขวามา ขวามี ขวามีขวามี พี่จะตาย
ยิงตัวนี้ก่อน
แป๊บนึงพี่เล่นด้วยไม่ได้นะพี่จะตาย
งั้นก็ปั๊มยาก่อน
เป็นไร
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมเราถึง
เจอละ เที่ยว
alert bot หนักขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแฝง
ตรงนี้ตรงนี้
Elite ค่อนข้างที่จะชุกชุมมากใน
อยู่ไหน
map ช่องเขานะคะฟาร์มมาแบบอิ่มๆเนี่ยยิงเซตมาอิ่มๆกำลังจะ
ตัวหนึ่งหมวกขาว
วนวนเวียนเวียนอยู่เนี่ย
วิ่งออกสรุปโดนแฝง Elite ยิงตายสรุปใครอิ่มแฝง Elite อิ่มยังไงก็ระวังกันด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ยเวลาที่เราเล่นเนี่ยเราจะระวังบอททุกตัวไว้เลยนะคะเพราะว่ากลัวเป็นแฝง
ตายปะ
Elite
ไปไหนแล้ววะ
หาย จริงๆตัวหนึ่งตัวหนึ่งพี่เห็น
ไม่ใช่แฝงอีลิทเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่มันสองปืนอ่ะ
นี่ไงแฝงอีลิทเนี่ยสองปืนเหมือนกัน ดักหน้ามันเลยไม่งั้นอ่ะ เหมือนน่ะ
ตาย ที่เดิม
นี่ไง คอเขียวปะ
ตรงนี้ตรงนี้ที่เดิมที่เดิม เหลือตัวหนึ่ง
กูยังยืนเหม่อแคปรูปอยู่เลยเขาเล่นก็ยังตึงเลย
พี่ตามพี่ตาม
ปูลินก็ไม่ต่าง เอ้ยพี่บูมก็ไม่ต่างหรอกเว้ยพี่บูมเขาก็เอ้ยข้างหน้า ตาย
เก็บตกปีได้ยังอ่ะ
ไม่ใช่ดูถูกแบบตบฟรี
ไปไหนแล้ววะตัวที่พี่ยิงอ่ะ
นี่ตัวดาวตัวดาว อยากได้ของแต่งคอเลย
SVD
ขอน้ำแล้วกันนะ SVT นี่หว่าปืนอะไรวะเนี่ยแกปวดด้วยแกปวดไปหมดละ
อ๋อSVTW นะ
เออ
มากู
TU
เก็บไปเล่นเองอยากเล่นอยู่พอดี
ขอเอได้หน่อย
ไปไหนต่อพี่
โอ้เฮียในสมนิเตียนโร่งเลยนี่
ไม่ได้เก็บมา
เอาเลยเอาเลยเต็มที่เต็มที่ไหว
กูถอดของแต่งทั้งหมดเลยเนี่ย ใครสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้มีหัว
ฝั่งเราเกิดสามป่ะน่ะ
มีเสียงมีเสียงมีเสียง
ผมก็เหมือน พวกเขาสองตัว
พี่ระเบิดนะ
พี่ปาไปไหนอะ
มันป้าสวนกันมา มันวิ่งถอยว่ะพี่ สองตัว
เอามาโดนระเบิดใครตายอ่ะ
มี
ระเบิดตัวเองฝากพี่
โอ้ย MK2 เจอไม่เอาตาย เหลือตัวนึงอยู่ตรงฮอ
สองตัวสองตัว
ตรงหอตกเหรอ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งวิ่งมา สองตัวนะบอกนะสองตัวนะ
พี่อ้อมหลังให้
เห็นแล้ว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 ตัวนึง
พี่บิวหลังอะ เหมือนจะตาย เฮ้ยไม่ตาย ตายหนึ่งตัวเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ตรงไหนพี่
มันวิ่งมาตรงลายเราลายเราวิ่งอ่ะบ้านแตกบ้านแตกบ้านล้าง บ้านล้างตัวหนึ่ง หน้าพี่ เป็นยังไง
ตายปะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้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 เอ้ย แน่นิ่งสนิทชิด
ตาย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 
อืม นะ
เป็นจังไดปะเนี่ย
แม
เก่งเกิน่
มาห้ามึง
หัวจะ
ผมใส่ตะโขบตา ทีหลังพี่ต้องไปทำบุญผมต้องทำบุญยังไงวะ เจองูใช่ไหม เออเขาบอกว่าคน
มันได้ปืนอะไรวะพี่
เฒ่าคนแก่เขาบอกว่าเจองูต้อง
ไม่พี่ควรไปขอเรียนวิชากับแกพี่
ไปทำบุญ
ขอเป่าได้ป่ะพี่
ฮะได้ได้ได้
โอ้ยมันมีของอยู่อ่ะเดี๋ยว
ไหนไหน
โอลิกพี่ก็เอาออก
เอ้า
ผมจะเอาของยัดใส่ดิไง
เอ้า พี่ดูดูตัวนี้วะ เอ้า ไอ้นี่มันไม่เล่น โอ้เกาะไม่เอามา เกาะหมวกไม่มีเลย
ถึงมันเอามาก็น่าจะแตกอะพี่ คูณขวา
โอ้โหเรียบร้อยเลย
โอ้ AR ต้องเล่นใกล้นะ เฮ้ยตัวแฝงคืออะไรอ่ะ โดน อะไรยิง <laughs> ตัวแฝงนะตัวแฝง ทางขวาทางขวาทางขวา
ระเบิดนะ
เห็นว่าเสียงไกลเสียงไกลนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ AR หรอ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่เสียงเหมือนเฮ้ยขวา เฮ้ยจูนขวาชิบหาย สวย
อุ้ยหลังรถหลังรถพี่หลังรถ
พี่อยู่ตรงไหนวะมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดแล้วเนี่ย ไล่ตัวขวาตายยัง
ถอยเลยก็ได้นะมัน AR ยังไม่ตาย เมื่อกี้ตัวมันวิ่งให้อ่ะ ต้องมีคนไปยิงให้มันเมื่อกี้นะ
พี่หลังรถ
ไม่พี่ไม่รู้ตำแหน่งไอ้ปื้มมันแจ้งไอ้กอนมันแจ้งสองสามตัวเลยเนี่ย
ถอยเลยก็ได้ถอยเลยก็ได้ ไม่พี่อันนั้นบอทอันนั้นบอทหมดเลย ทางขวาไอ้มันมีปืนพี่อย่าวัดเลยอย่าวัดเลย
ตาย
เฮ้ยเอาว่ะ
ตาย โอ้ยปืนอะไรว่ามันฆ่าคนได้แน่เลยอ่ะผมว่าเจ็บว่ะ
มันฆ่าคนได้มันได้ปืนมา
ออกไปแล้วมันก็ออกซ้ำได้
ไม่ได้นะตอนนั้นอะ
ได้ เกือบละเกือบหัวแตกแล้วผม
อืม น่ากลัวกันจังวะ
เราบท เราแฝงอีลิทเอาออกอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ผมมีความสุขมากเลย
เลยอะ
ค่าไป2 บวก 7 เอ็ดเลยเหรอ ฮะ
ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับเรานะคะให้ช่องเล็กๆช่องนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ใครที่อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วสวัสดีค่ะ